เราควรบูชาหรือไหว้ในสิ่งที่สมควรแก่การบูชา บูชาพระพุทธเจ้า บูชาพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ บูชาพระอริยสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญแก่เรา นี่คือบุคคลที่สมควรแก่การบูชา แล้วการบูชาด้วยข้าวด้วยของดอกไม้ธูปเทียนผลหมากรากไม้เป็นอามิสบูชา เป็นการบูชาที่ไม่ได้แก่พระพุทธเจ้า แต่การบูชาที่ได้แก่พระพุทธเจ้าคือการลงมือปฏิบัติบูชา เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสูงสุด ปฏิบัติบูชาคืออะไร พระพุทธเจ้าบอกให้เรารักษาศีล เราก็ตั้งใจในการรักษาศีลห้า พระพุทธเจ้าสอนให้เราเจริญภาวนาด้วยการพยายามเจริญอานาปานสติ เราก็ไปเจริญอานาปานสติ แล้วเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าได้อย่างสูงสุด ไม่ต้องอิงอามิสด้วย ไม่ต้องเสียเงินในการเอาข้าวเอาของมาวางไหว้บูชา แต่คำถามคือตั้งได้ไหม ได้ แต่มันไม่ได้แก่พระพุทธเจ้าไง คำถามคือไหว้แก่ใครอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องทำก็ได้ แล้วพระพุทธเจ้าเป็นผู้พูดเองด้วยซ้ำว่าการบูชานั้นไม่ถึงแก่พระองค์ แต่การบูชานั้นมีผลไหม ย่อมมีผลอยู่แล้ว แต่มันสู้การลงมือปฏิบัติไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็น ทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ ไม่เป็นไร ทำก็ได้อยู่แล้ว ไม่ทำก็ได้เหมือนกัน ถ้าเราปฏิบัติบูชาเป็นที่ตั้ง